ไปด้วยกันไหม กับหัวใจที่เปิดบาน หากเหนื่อยใจก็ต้องมีความวุ่นวาย หากเหนื่อยกายก็ต้องพักลงตรงจิตใจมันผ่อนคลายในวันนี้ชีวิตที่ฝันก็เป็นดังใจ ได้เดินทางท่องเที่ยวไป มีความสุขกับการหยุดไขว่ควายคว้า หยุดความคาดหวังที่ทำให้เรานั้นต้องทุกข์ใจ สุขที่แท้จริงๆแล้วแค่ไม่ได้ต้องการสิ่งใดแค่ขับรถออกไปไม่ต้องรีบต้องร้อน เก็บความสุขได้จากข้างทางต้นไม้ใบหญ้าทะเลภูเขาความงามของธรรมชาติที่ไม่ต้องตกแต่งอะไร ปล่อยวางความวุ่นวายที่ผ่านมา ลุงกับป้าพากันไป ไปด้วยกันไหม กับหัวใจที่เปิดบาน หากเหนื่อยใจก็ต้องมีความวุ่นวาย หากเหนื่อยกายก็ต้องพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลายในวันนี้ชีวิตที่ฝันก็เป็นดังใจ อยากเดินทางท่องเที่ยวไป มีความสุขกับการไขว่คว้าคว้า หยุดความคาดหวังที่ทำให้เรานั้นต้องทุกข์ใจ สุขที่แท้จริงๆแล้วแค่ไม่ได้ต้องการสิ่งใด แค่ขับรถออกไปไม่ต้องรีบต้องร้อน เก็บความสุขได้จากข้างทางต้นไม้ใบหญ้าทะเลภูเขาความงามของธรรมชาติที่ไม่ต้องตกแต่งอะไร ปล่อยวางความวุ่นวายที่ผ่านมา ลุงกับป้าพากันไป แค่ขับรถออกไปไม่ต้องรีบต้องรอ ไปด้วยกันไหม กับหัวใจที่เบิกบานหากเหนื่อยใจก็ต้องหนีความวุ่นวาย หากเหนื่อยกายก็ต้องพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลาย ในวันนี้ชีวิตที่ฝันก็เป็นดังใจ ได้เดินทางท่องเที่ยวไปมีคนรู้ใจ ได้ความสุขกับการหยุดไขว่คว้าความคาดหวังทำให้เรานั้นต้องทุกข์ใจ สุขที่แท้จริงๆแล้วแค่ไม่ได้ต้องการสิ่งใดแค่ขับรถออกไปไม่ต้องรีบต้องร้อน ความสุขเก็บได้จากข้างทางหมอกจางจากต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำทะเลภูเขา กับความงามที่ไม่ต้องตกแต่งอะไรได้ปล่อยวางความวุ่นวายที่ผ่านมา ลุงกับป้าพากันไป ลุงกับป้าพากันไป ไปด้วยกันไหมกับหัวใจที่เบิกบานหากไม่ใจก็ต้องมีความวุ่นวาย หากไม่กายก็ต้องพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลา
แม่ เสียงสะท้านหัวใจ
ย
ไง
ในวันนี้ชีวิตที่ฝันก็เป็นดังใจ ได้เดินทางท่องเที่ยวไปมีคนรู้ใจ ได้ความสุขกับการหยุดไขว่คว้าความคาดหวังทำให้เรานั้นต้องทุกข์ใจ ในวันนี้ชีวิตที่ฝันก็เป็นดังใจ ได้เดินทางท่องเที่ยวไปมีคนรู้ใจ ได้ความสุขกับการหยุดไขว่คว้าความคาดหวังทำให้เรานั้นต้องทุกข์ใจ สุขที่แท้จริงๆแล้วแค่ไม่ได้ต้องการสิ่งใดแค่ขับรถออกไปไม่ต้องรีบต้องร้อนความสุขเก็บได้จากข้างทางหมอกจางจางต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำทะเลภูเขา กับความงามที่ไม่ต้องตกแต่งอะไร ได้ปล่อยวางความวุ่นวายที่ผ่านมาลุงกับป้าพากันไป ลุงกับป้าพากันไป
แปดเก้าโมงกูก็ไปเลย จินตนาการคืนวันพฤหัส
ลุงกับป้าพากันไป
ไล่ไล่ยาแย้ม
ลุงกับป้าพากันไปหาไม่ได้ก็ต้องพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลา ในวันนี้ชีวิตที่ฝันก็เป็นดังใจ ได้เดินทางท่องเที่ยวไปมีคนรู้ใจ ได้ความสุขกับการหยุดไขว่คว้าความคาดหวังทำให้เรานั้นต้อง
เย็น
เห็น
ไม่มีใครนอนแล้วทุกคนจะเข้าฟังหมดแล้ว ไม่เห็น น้องแหม่มรอบหน้าต้องเปลี่ยนกล้องละมึง อ่า
ลุงกับป้าพากันไป
ดีตรงที่มันค่อยๆไหลสบาย
หนึ่ง สอง กด
ตกใจเหมือนกัน แน่จริงก็สุดไปเลย
ฝันก็เป็นดังใจ ได้เดินทางท่องเที่ยวไป มีความสุขกับการหยุดไขว่คว้าหยุดความคาดหวัง
หอมแล้วหุงข้าวเฮ้ยยังไม่ได้หุงข้าวเลย
แค่ขับรถออกไปไม่ต้องรีบต้องร้อนเก็บความสุข
หอมดีเนาะ
ทางต้นไม้ใบหญ้าทะเลภูเขาความงามของธรรมชาติที่ไม่ต้องตกแต่งอะไร
หอมดิ
ท่ามกลางความวุ่นวาย
ยังกับ ประกวดอะไรอะเชฟกระทะเหล็กอะแข่งกันน่ะ
วุ่นวาย หากเหนื่อยกายก็ต้องพัก
ไม่มีอะไรด้วยเจียวเจอเม็ดนะ เจียวเจอเม็ดนะ
หล่นมั้ง ไม่มี
สามเกลอที่หมัก
มันมันมันเป็นผงหมดนะ เนี่ยถ้าถ้าพวกนี้มันร้อนๆหน่อยนะมันก็จะความขึ้นหน่อย พอยิ่งเซ็ตตัวเย็นมันยิ่ง
ไม่เป็นไรเป็นรถเก็บ
แค่ขับรถออกไปไม่ต้องรีบต้องร้อนเก็บความสุขได้ที่ข้างทาง ไม้ใบหญ้าทะเลภูเขาความงามของธรรมชาติที่ไม่ต้องตกแต่งอะไร
น้ำหนึ่งองค์ ตามสูตร
ปล่อยวางความวุ่นวายที่ผ่านมาลุงกับป้าพากันไป
ขอให้สีสด มันจะได้ไม่ต้องมาดูแล ดูแลเยอะไม่ไปหมายถึงว่าสี มันงาม แล้วให้ลูกแล้วก็ดูแล จริงๆคือต้องทำให้มันดี
ไปด้วยกันไหมกับหัวใจที่เปิดบาน หากเหนื่อยใจก็ต้องมีความวุ่นวาย หากเหนื่อยกายก็ต้องพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลาย โอ้ ในวันนี้ชีวิตที่ฝันก็เป็นดังใจ ได้เดินทางท่องเที่ยวไปมีความสุขกับการได้ไขว่คว้าความกับความคาดหวังที่ทำให้เรานั้นต้องทุกข์ใจ สุขที่แท้จริงๆแล้วแค่ไม่ได้ต้องการสิ่งใดแค่ขับรถออกไปไม่ต้องรีบต้องร้อนเก็บความสุขได้จากข้างทางต้นไม้ใบหญ้าทะเลภูเขาความงามของธรรมชาติ ที่ไม่ต้องตกแต่งอะไรปล่อยวางความวุ่นวายที่ผ่านมา
โอ้
เพราะว่า
แข็งกว่า
มันแข็งกว่าไอ้นี่มันนุ่มกว่าไง
ไอ้นี่ไอ้นี่คือมันมันแหก
ไม่
หรือมันเป็นของมัน
มันเป็นที่ผ้าไว้ใส่
อ๋อ
แต่ไอเนี้ยเริ่มแหก
ตกลงไอ้ที่หลุดนั่นคืออะไร
ไอนี้เริ่มแหกแต่ว่า
มึงต้องตัด
เมื่อคืนนี้ไตทำงานหนักกันไหมล่ะ
อ่า
ไม่ไม่รู้เยี่ยวออกมาหมดแล้ว
เป็นไงตีอุ่นให้มันเป็นไง
อันนี้ก็คือเอาหมูรวมกับวุ้นเส้นเหรอ
ใช่
มันก็มันก็เหมือนกันนะ
เหมือนกัน เพราะว่าผู้ใหญ่อะเวลามันมองอะมันเหมือนว่าเออแม่มานี่มานี่คือ
เข้าใจ อันนั้นเข้าใจ รู้
มันสั่งจนมันเคยตัว เออคือคือมุมเขาเขาสั่งอะไรมันได้อย่างกับก๋วยเตี๋ยวไง
ริงๆแล้วแค่ไม่ได้ต้องการสิ่ง
นี่อะไร นี่ไงมันเหมือนกันที่ไหนอ่ะมึงให้กูอย่างนั้นดิแล้วมึงย้ายกูท่าข้าว
ก็ก็เหมือนกันไง
ไปจากข้างทางต้นไม้ใบหญ้าทะเลภูเขาความงามของธรรมชาติ
เอาใส่ไหมเนี่ย แล้วพริกไทยหมุนออกเหรอ หมุนให้ยัง
ที่ไม่ต้องตกแต่งอะไรปล่อยวางความวุ่นวายที่
ทำไมไม่หมุนนะ
ทำไมต้องหมุน
ผ่านมา
เอาต้องหมุนสิต้องทำหน้าที่ อ่ะหมุนอ่ะ
พอแล้ว
ไอ้นี่ไอ้นี่ข้าวอร่อย เดี๋ยวกูตัดออกอันตรงนี้
กูไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ผักก็มี
ก็ถือว่าวางจริงเปล่า
ไม่เอา
ฮะ
ไม่เอา
อ่ะไม่เอาวางนะ เดี๋ยวมาซื้อเหรอ เดี๋ยวที่ท้องผูก
บอมไปเรียบร้อย
เมื่อเช้าเหรอ
เมื่อวาน
จริงๆแล้วแค่ไม่ได้ต้องการสิ่งใดแค่ขับรถออก
มีนม
กูไม่รู้ก็ต้องกดดูถ้าสมมติโอเคอยากรู้ปั๊บ
อ๋อเนี่ยมันมีนมแล้ว
อ่าไม่มีถ้าถ้ามีนมอ่ะมันจะเป็นเหมือนฟองๆที่หัว
อ้าวฟองต้องกดในนี้ดู
อ่า อ่า อ่าคิด
นี่ก็ไม่
เรียภาษาอังกฤษปกติสอนข้างๆตลอด
<laughs> นี่อันนี้ไม่มีฟองก็คือไม่ใช่ไม่มีนะ
อ่า
อ๋อ
อันนี้มันจะเป็นหนึ่งช็อตสองช็อต
อ๋อ
คุณอย่าหาว่าของผมมีแค่
นี่
option basic คน
flat white นี่คืออะไรวะ
กดบอกให้กด
อ๋อนี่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 มีฟองใช่ไหม
อ่าอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยมีฟองไม่ได้
อ่า ไม่ใช่
อ่า
ครับครับ hot water เอาหมดแล้วใช่ไหม
ง่ายไหม หมดไม่รู้ลองกดดูอ่าหมดแล้ว
หมดอันนี้ละมานี่ละ
ไปด้วยกันไหมกับหัวใจที่เบิกบาน หากในใจก็ต้องมีความวุ่นวาย หากในกายก็ต้องพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลาย อืม ในวันนี้ชีวิตที่ฝันก็เป็นดังใจ ได้เดินทางท่องเที่ยวไปมีความสุขกับการไขว่คว้าหา ความ คาดหวังที่ทำให้เรานั้นต้องทุกข์ใจ สุขที่แท้จริงๆแล้วแค่ไม่ได้ต้องการสิ่งใดแค่ขับรถออกไปไม่ต้องรีบต้องร้อนเก็บความสุขได้จากข้างทางต้นไม้ใบหญ้าทะเลภูเขาความงามของธรรมชาติ ที่ไม่ต้องตกแต่งอะไรปล่อยวางความวุ่นวายที่ผ่านมา ไป ลุงกับป้าพากันไป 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 สุขที่แท้จริงๆแล้วแค่ไม่ได้ต้องการสิ่งใดแค่ขับรถออกไปไม่ต้องรีบต้องร้อนเก็บความสุขได้จากข้างทางต้นไม้ใบหญ้าทะเลภูเขาความงามของธรรมชาติ ที่ไม่ต้องตกแต่งอะไรปล่อยวางความวุ่นวายที่ผ่านมา กับป้าพากันไป